ค่ะกราบสวัสดี FC ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะจ้านะ แล้วอันนี้นะคะก็เป็นห้อง VIP ห้องที่ 3 ของเรานะ ก็กำลังจะใกล้และใกล้เต็มอีกแล้วนะคะ และถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP ของแอดบีบอกได้เลยว่าสุดคุ้มนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 599 บาท รับรองคุณมาวันเดียวคุณได้ถอนแน่นอน อันนี้คือสถิติของวันนี้นะคะ ทุกคน ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณรับรองว่าไอ้599 บาทคุณจะไม่เสียดายนะคะ เพราะว่าเลขแอดบีบอกได้เลยว่าสุดปังอลังการงานสร้างมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้เราแตกกันกี่หุ้นนะคะ เริ่มกันที่ลาวประตูชัยและแตก1นะคะ แล้วก็ประชาชนลาวแตกเป็น2นะคะ แล้วก็มาแตกนอยไอดี3นะคะ แล้วก็ แตกฮานอยปกติ4แตกลาวสามัคคี5นะคะ5แตก6แตกเยอะมากๆเลยทั้งแตกทั้งเจาะนะคะทุกคน คุณเข้ามาแล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะ และถ้าใครอยากเรียนคอร์สสูตร15ช่องของแอดบีก็มาเรียนได้นะคะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ 1,500 บาทนะคะหมดโปรสิ้นเดือนนะคะ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะทุกคนนะ ถ้าคุณไปเรียนที่อื่นบอกเลยว่าราคาหลักหมื่นขึ้นนะคะ อันนี้แอดบีเอามาให้ทุกคนดูหรือว่าลองทำกัน นะคะ ลองทำกันก็คือว่า คุณเรียนไปคุณคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มและเข้าใจง่ายแน่นอนนะคะ ใครสนใจเรียนก็ทักมาที่ ID แอดบีได้เลยนะคะ อันนี้สถิติ อันนี้จะเป็นลาวประตูชัยของพรุ่งนี้นะ รูด0วิ่ง5นะคะ วิน3819นะคะ อันนี้จะเป็นดาวโจนส์สตาร์รูด0วิ่ง8วิน2317นะคะ ตามนี้เลยนะคะเราดาวโจนส์ VIP รูด1วิ่ง5 7230นะคะ วิน ตามนี้นะ เรื่องจริงไม่จกตานะคะ ทุกคนเรื่องจริงไม่จกตาแน่นอนนะคะ ไม่จกตาแน่นอน อันนี้ดาวโจนส์ปกตินะ วิ่ง0ลูด3วิน9281นะจ๊ะตัวนี้นะ ตัวนี้นะทุกคนตัวนี้ โอเคนะคะ ใครอยากเข้าห้อง VIP คุณไม่ต้องเสียดายนะการลงทุน นะคะเราต้องมีแนวทางที่มั่นคงแข็งแรงนะคะ และเป็นแบบว่าแนวทางที่ เราเข้าแล้วเราจะไม่ขาดทุนนะคะอย่าวิ่งไปตามใครให้มั่วซั่วนะเงินมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาล้อเล่นกันได้นะคะทุกคน ตามคนที่สมควรตามนะคะเลขนะ และเลขบอกไว้ก่อนมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติแต่ถ้าหลุดมากไปก็ไม่โอเคนะคะ ถ้าหลุดมากไปก็ไม่โอเคนะคะ ถ้าใครสนใจห้องที่3นี้ VIP ยังต้อนรับคุณอยู่นะ โอเคนะคะ มาเลยนะคะรีบเลยนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ